วันนี้ครับวัยรุ่น TikTok วันนี้จัดรถสวยๆแบบนี้ครับ Honda Jazz GE รถเป็นที่นิยมของวัยรุ่น TikTok ครับ แล้วปุ้ยก็ขายดีมากๆครับ วันนี้จัดสีดำแบบนี้ครับพี่ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นแต่ปุ้ยเปลี่ยนกันชนหน้าเป็นตัว SV ครับพี่ตัวนี้ครับชุดแต่งรอบคันครับพี่คันนี้อ้าวจัดแม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วยครับคันนี้จัดแม็กเวลไปให้ครับพี่ขอบเงินแต่ว่าเลเซอร์แดงข้างๆไว้ครับพี่จัดยางใหม่ให้ด้วยครับพี่คันนี้มาดูภายในกันครับกันสาดปุ้ยก็เปลี่ยนให้ครับภายในครับค่อนข้างสวยเลยล่ะ กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power ถุงลมนิรภัย เฮดแดง เครื่องเล่นเดิมๆก็สวยอยู่แล้ว แอร์มือหมุนเกียร์ออโต้เบาะหนังรอบคันครับ คันนี้ไมล์อะไรครับ ไมล์140,000ครับพี่คันนี้ไมล์140,000ครับ ไฟตัดหมอกก็มีไปให้นะจ๊ะคันนี้ครับ ตอนท้ายครับ นี่ ตอนท้ายครับตัวนี้ครับ เป็นเบาะหนังรอบคันครับ ตัวนี้พับได้ครับ ตามสไตล์รถแฮชแบ็กครับ รถแฮชแบ็กเบาะแถวหลังต้องพับได้ สปอยเลอร์หลังเสาหลังคาไล่ฝ้าโลโก้โตโยต้าที่กระจกมีไว้ให้ครบครับเฮดแดงก็มีไปให้ครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังครับ ชุดแต่งครับกันชนท้ายครับตัว SV ครับพี่ อ่ะน็อตครับสภาพสวยครับพี่คันนี้ตะเข็บเดิมครับพี่คันนู้นตะเข็บเดิมเช่นเดียวกันครับเบาะพับเรียบได้เลยจ้าที่สันเขื่อนนะจ้าจัดให้ครับสำหรับ TikTok ฝาถังน้ำมันครับรองน้ำมันโซฮอล์91โซฮอล์95 E20 แล้วนะจ๊ะไปดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่แรงมากครับ เครื่องยนต์ L15 1,500 ซีซีของ Honda ครับพี่ การซ่อมบำรุงดูแลรักษาง่ายครับ ฝากระโปรงครับเดิมสติกเกอร์อยู่ครับน็อตเดิมครับพี่แก้มเดิมครับน็อตซุกเดิมเบ้าโช้คเบรก ABS สภาพสวยคานหน้าเดิมครับพี่น็อตไม่มีขยับจากคันนี้ใครอยากได้คันนี้ครับคอมเมนต์แล้วโทรหาปุ้ยด่วนนะครับผมเอาไปพี่สำหรับ FC คันนี้ผ่อนไม่ถึง 6,000 ครับ